คือคือเอาตรงๆนะ มันมีสองสถานที่ที่อาจารย์ต้องไปจัดการเรื่องของการอบรม อีกสถานที่หนึ่งเมื่อวานที่อาคารรู้ศึกษารู้ตัวเห็นใช่ไหมคะ นะเขาเชิญอาจารย์ไปก่อนถึงทีนี้เนี่ย พอพิธีโทรมาปุ๊บพอรู้ว่าเป็นพวกเราอาจารย์ก็เลือกพวกเรา พอเลือกพวกเราแล้วปุ๊บ สัญญาได้ไหมว่าสิ่งที่เขียนไว้เมื่อวานจะไม่ทำให้อาจารย์ผิดหวัง
ใครก็รู้เพราะอยู่ในใจ
ได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
เงียบเงียบ
วันนี้ก็ต้องขอบคุณอาจารย์ยิ่ง พอมา จะดราม่า
อย่าร้องอย่าร้อง
คนแก่ที่ร้อง
อย่าร้องอย่าร้องค่ะ
คือพอยิ่ง ยิ่งมารู้เชิงลึกในเรื่องว่าจะต้องเลือกในการที่ จะมาสอนพวกเรา ในในเชิงของพี่ก็คือรู้สึกขอบคุณมากทั้งพี่พิสนแล้วก็อาจารย์ก็เออ ก็จะขอให้สัญญาว่าเดี๋ยวนี้จะพยายามส่งทีให้ได้ แล้วก็ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะหนูก็เอ่อพอได้ฟังสองวันก็รู้สึกแบบเหมือนพอที่ได้เข้ามาศึกษาจริงๆจังๆใช่ไหมคะก็คือเหมือนได้มาช่วยพ่อเต็มๆแล้วก็พอฟังก็รู้สึกแบบมีไฟแล้วก็แบบรู้สึกอยากแบบทำให้เต็มที่เลยค่ะแล้วก็รู้สึกขอบคุณอาจารย์ที่แบบสอนให้เหมือนหนูก็ได้มีความรู้เพิ่มขึ้นเกี่ยวกับประกันเยอะเยอะขึ้นเลยค่ะ ค่ะ
ก็ดีใจค่ะที่ได้มาอบรมสองวันนี้ขอบคุณอาจารย์ค่ะอาจารย์น่ารักมากสอนเข้าใจอยู่นะคะแต่จะพยายามทำเริ่มเริ่มจากพรุ่งนี้กลับไปก็จะพยายามทำให้มากขึ้นค่ะจะสนใจมากขึ้นขอบคุณน้องนะแล้วก็ทุกๆคนค่ะ
ก็ ยอมรับว่าตัวเองไม่ยังไม่เปิดใจเรื่องประกันตั้งแต่แรกที่มาก็คือมาแค่นี้ ก็จะพอเรียนรู้แล้วรู้สึกว่ามันสร้างรายได้ได้อะก็คิดว่าจะลองเปิดใจดู ว่าอาชีพเนี้ย มันทำรายได้ให้เรา เราต้องแต่ว่าต้องศึกษาเพิ่มขึ้นรู้ตัวแล้วตอนนี้ความรู้เรื่องประกันแทบจะ แทบจะต่ำเลย
ครับแค่นี้พอแล้วขอบคุณมากแล้วนะขอบคุณมาก มีเลยนะนักเรียนการรีบ
น้องอ้อยสิทธิ์สอธีรชัยนะคะ
ได้มวย
ก็ก่อนหน้านี้ก็ก็เคยทำประกันโดยส่วนตัวมีทัศนคติที่ดีกับประกันแต่ไม่กล้าขายคนอื่นค่ะแต่พอมาฟังพี่พิสุทธิ์มันน่าสนุกมากเลยเดี๋ยวจะกลับไปพยายามค่ะแล้วก็ขอบคุณอาจารย์พี่พิสุทธิ์และพี่ทีพี่ณนะคะที่แบบเสียสละทำให้เกิดงานนี้แล้วก็เวลามีซูมมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันมันช่วยให้เกิดความรู้และเรามั่นใจเรามีความรู้มากขึ้น
ขอบคุณสำหรับความรู้สึกดีๆและก็ความรู้นะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะก็ ก็ขอบคุณนะคะที่เรายังมีเราอยู่ถึงปัจจุบันนี้ค่ะทุกๆคนแล้วก็ สำหรับน้องลี่รักมากเลยถามน้องลี่ดู <laughs> รักมากเลยเพราะว่าน้องลี่มีอะไรที่ไม่ใช่เหมือนคนอื่นมีอ่ะคือเขาเหนือกว่าคนอื่นในเรื่องราวที่อยากจะให้ความรู้แล้วก็ต้องการที่จะให้เราทุกคนเลยนะคะมีรายได้แล้วก็อยู่ได้กันให้หมดเลยเพราะเขาน่ารักมากๆส่วนพี่พิสุทธิ์นี่นี่โอ้โหดีมากๆเลยค่ะเพราะว่า
เอ่อจริงๆสาวก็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 ไม่ค่อยเต็มที่กับประกันมามามาพอสมควรแล้วนะแต่ด้วยเหตุผลหลายๆอย่าง แต่เอ่อวันนี้นะเป็นเอ่อเหมือนเป็นจุดจุดเริ่มต้นของสาว ซึ่งสาวเองสาวก็กลับไปคุยกับแฟนของสาวนะคะว่าวันนี้ มันเป็นโอกาสดีของสาวที่ว่าจะมาเริ่มต้นที่ภูเก็ตแล้วก็มาทำงานที่ภูเก็ตแล้วก็ได้โอกาสฐานของเขาเนี่ยที่ทำให้สาวมีโอกาส ไปหาตลาดที่ดีขึ้น อัปเกรดตัวเองไปไปไปในกลุ่มของต่างชาติ ซึ่งตัวแทนโดยทั่วๆไปเข้ายาก ซึ่งสาวเองเนี่ยใฝ่ฝันมานานแล้วอยากได้ connection ฝรั่ง แล้วก็ฝรั่งที่ก็อยู่ในเมือง <coughs> เมืองไทยเนี่ยเขาจะมีรายได้สูงมาก แต่เราเข้าเขาไม่ได้ เพราะเขาไม่เชื่อถือเรา วันนี้สาวก็เลยบอกว่าโอเคแหละ อาจจะโชคเข้าข้างเราแล้วแหละ เราใฝ่ฝันมานานแล้วอยากได้ connection ฝรั่งที่ไปคุยกับฝรั่ง แต่โดยเอาความรู้จากเรานี่แหละ ไปบอกเขา ถูกไหมฮะฝรั่งก็ไม่รู้หรอกเรื่องระบบประกัน แต่ฝรั่งก็มี connection ก็มีความเชื่อในฝรั่งด้วยกัน แฟนสาวก็บอกมาคำสาวชอบเขานะเขาบอกคุณรู้ไหมคำว่า trust เนี่ยเป็นอะไรที่สำคัญที่สุด ถ้าคุณไม่มี trust เขาไม่ทำกับคุณ จะบอกใช่คุณอ่ะเป็น trust ให้ฉัน แต่ฉันอ่ะเป็น knowledge ให้คุณ นั้นเรามา mix กัน และสาวก็มั่นใจว่านับแต่พรุ่งนี้เลยนะไม่เอาพรุ่งนี้เอาเดี๋ยวนี้วันนี้เลยนะสาวจะสร้างทีมภูเก็ตให้เติบโตให้ได้ขอบคุณมาก
ค่ะขวัญนะคะ จากทีมภูเก็ตนะคะค่ะค่ะวันนี้ก็ขอบคุณ พิธีนะคะ ขอบคุณอาจารย์ลี่แล้วก็ขอบคุณทุกๆคนนะคะ ได้ความรู้เยอะมากค่ะ หลังจากที่เงียบหายไปนาน คือขวัญไม่ได้ ไม่ได้เข้าในไลน์ไม่ได้เข้าซูมไม่ได้ไม่ได้รับความรู้แบบนี้ค่ะมาหลายเดือนแล้ว ก็ต่อไปนะคะกลับไปก็สัญญาค่ะว่าจะจะตั้งใจมากกว่านี้ รู้ตัวเองค่ะว่าว่าไม่ตั้งใจเลยที่ผ่านมาเพราะมันมีหลาย ๆ อย่างค่ะ ที่เปลี่ยนแปลงชีวิตของขวัญอยู่ก็วันนี้ก็ขอบคุณมาก ๆ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ความรู้สึกสองวันที่ได้มาอบรมนี้ก็คือได้ทฤษฎีได้ความรู้ได้แนวทางการที่จะไปขายไปพูดไปคุยกับลูกค้าจากที่ว่าก่อนหน้านี้ทำไมเราถึงไปพูดไปขายแล้วก็ไม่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 ประสบความสำเร็จค่ะ แล้วก็พอมาวันนี้ก็ได้แนวทางใหม่ แล้วก็ทางเลือกเยอะได้เหมือนกับเปิดโลกกว้างให้ตัวเองในการไปหาลูกค้าในการทำอาชีพนี้ค่ะขอบคุณค่ะ
เอ่อขอบคุณอาจารย์ลี่นะคะ แล้วก็ขอบคุณเอ่อทุกคนที่ ที่มาวันนี้นะคะเอ่อก่อนหน้ หนูไม่ค่อยได้ตั้งใจฟังเท่าไหร่แต่ว่าเออหลังจากวันนี้ไปหนูจะพยายามทำให้ดีกว่าเดิมค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะก็ขอบคุณทุกท่านที่มานะคะ ก็ได้ความรู้ได้ เอ่อ ทักษะจะเอานำไปฝึกฝน แล้วก็มีจะมีความกล้าให้มากกว่านี้ในการที่จะออกไปขายค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
โอเคครับ เอ่อถ้าผมพูดทั่วๆไปนี่ทุกคนในที่นี้ที่รู้จักผมก็จะตกใจ ผมอยากจะเลิกประกัน ผมจะหันหลังให้ แต่ว่า พอช่วงหลังโควิดเนี่ยผมทบทวนเริ่มเริ่มต้นการประกันก็คือ ผมเริ่มกลับไปชวนคนก็คือผมเริ่มทำประกันที่ซื้อที่ขายเนี่ยไม่ใช่อารมณ์ทำประกัน แต่การกลับไปชวนคนและส่งคนสอบและเข้าประชุมทุกครั้งผมหันหน้ามาสู้กับการทำประกันที่จริงผมอยากเลิก เบื่อ คือคือคือมันอาจจะนานหรือว่ายังไงไม่รู้นะแต่ว่า รู้ด้วยนะว่าตังค์ได้ ขนาดซื้อด้วยตัวเองยังได้กลับมาเท่าเดิม ซื้อหกหมื่นหกเจ็ดหมื่นได้เกือบครบแต่ว่า พอผมมาทบทวนกับตัวเองครับอ๋อ มันมันเทียบเชิงอาชีพแล้วมัน มันไม่ใช่เลยพอไปหันไปทำอย่างอื่นผมดูมาครบถ้วนด้วยด้วย ด้วยประสบการณ์ ห้าสิบ ปีเลยนะทั้งรับราชการเลยทั้งหมดเลย คือประกันเนี่ยถ้าทัศนคติดีเนี่ยเข้าถึงง่ายและเป็นภาระในชีวิตที่ดีที่สุด โอเคครับฝากไว้เลยครับ
ก็ใดๆก็แล้วแต่ครับ อยู่ที่เราจะทำหรือเปล่าแค่นั้นเอง ทำก็ได้ไม่ทำก็ไม่ได้ ชัดเจนที่สุดแล้วครับประกันเนี่ย นะครับ
ครับก็ ถือว่าพูดคนสุดท้ายนะก็ก็ขอขอบคุณเจ้าภาพก่อนนะครับ ก็ทางทีม Innovation ภูเก็ตนะครับที่ดูแลต้อนรับขับสู้อย่างดีนะครับ ขอบคุณทางอาจารย์ลี่ที่มาให้ความรู้นะครับกับพวกเราแล้วก็จุดประกายไฟและที่ลืมไม่ได้นะครับก็ขอบคุณทางท่านโซนพี่พิสมนะครับที่มาปลุกไฟให้เราตลอดเวลานะครับไม่รู้จักเหน็ดไม่รู้จักเหนื่อยนะครับขอเสียงปรบมือให้กับทุกท่านนะครับผอพี่ตะนะครับนำทีมมาจากกระบี่นะครับ บี พี อินทัชนำทีมมาจากกระบี่นะครับแล้วก็ขอบคุณพวกเราทุกคนนะครับที่ยอมเปิดใจแล้วก็ก้าวเข้ามาสู่ห้องประชุมแห่งนี้นะครับจะมากน้อยเพียงใดนะครับอยู่ที่สุดท้ายออกจากที่นี่ไปแล้วเราลงมือทำนะครับเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับผม
ขอบคุณจากใจนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณตั้งแต่อาจารย์ที่ยอมเสียสละเวลาอันมีค่าของอาจารย์ ไม่ว่าทุกงานทุกกิจกรรมที่อาจารย์ทำทำด้วยใจนะคะ แล้วก็นะคะขอบคุณ จริงๆก็คือ ไม่อยากบอกว่าขอบคุณแล้วนะเป็นมากกว่าคำว่าขอบคุณแล้วเพราะพี่ท่านโซนของเราเป็นทั้งพี่เป็นทั้งทั้งอะไรก็แล้วแต่ที่ที่เราต้องการให้ท่านเป็นนะนะก็อยากจะบอกว่ามันมากกว่าคำขอบคุณแล้วนะคะตรงนี้ก็คือแล้วก็สำหรับพิธีนะคะซึ่งเป็นเหมือนพี่ชายของนัทในตรงเนี้ยนะคะสิ่งที่เรามาอยู่ก็คือเป็นประธานกลุ่มทุกอย่างเราพร้อมจับมือและเดินร่วมกันในการทำงานครั้งนี้เพื่อความสำเร็จของทุกคนนะคะแล้วก็ขอบคุณทีม Innovation กระบี่นะคะที่วันนี้เราจริงๆเราจะมากันมากกว่านี้นะคะตรงนี้แต่ด้วยอ่าอ่ามีการติดขัดบ้างเล็กน้อยแล้วก็เลยได้มาเท่าตรงนี้นะคะแต่รอบหน้าเราจะมากกว่านี้ค่ะอาจารย์เป็นร้อยนะอาจารย์อ่านะคะแล้วก็นะคะขอบคุณนะคะสำหรับอาชีพของเรานะคะขอบคุณตรงนี้พี่นักก็ในฐานะที่เราเป็นเป็นอาชีพของผู้ให้นะในในการที่เราอยู่ตรงนี้สองวันสองคืนนะคะเดี๋ยวเราจะมีการที่จะขออ่าตรงนี้นิดนึงให้กับน้องๆที่ทำกิจกรรม ช่วยเรา พนักงานเจ้าหน้าที่ตรงนี้นะคะเราจะอาจมีทิปเล็กๆให้น้องๆแล้วแต่ตรงนี้กำลังของแต่ละท่านนะคะอันนี้เป็นการจากที่เราเรามาทำกิจกรรมอาชีพของเราคือคำว่าผู้ให้นะคะอันนี้พี่นักขอบคุณนะคะขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกทุกคนนะคะขอบคุณมากค่ะ
ครับก็ สำหรับผมนั้นก็ถือว่าแบบดีใจมากนะครับที่ได้มีโอกาส ต้อนรับทุกๆท่านและก็ในการจัดงานในครั้งนี้นะครับจริงๆแล้วผมตั้งใจมากนะครับว่า อยากจะทำกลุ่มอยากทำกิจกรรมแบบนี้ นะก็เลยปรึกษากับน้องนะว่าโอเคเราเราต้องเริ่มก่อนคือทุกอย่างเนี่ยถ้าเราไม่เริ่มครั้งที่หนึ่งมันก็จะไม่มีครั้งสองครั้งสาม ในการจัดครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นแคมป์ครั้งที่หนึ่งของเรานะซึ่งโอเคก็ถือว่าถึงแม้เราจะ ไม่ได้จำนวนคนที่เยอะแต่ผมคิดว่านี่คือเป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญยิ่ง ในการที่เราจะเติบโตไปข้างหน้า ผมเชื่อมั่นในทุกๆคนนะครับว่าหากทุกท่านเนี่ยมองเห็นโอกาสเหมือนที่เราอยู่กันสองวันเนี่ยได้เห็นว่าทิศทางของบริษัทก็ดีหรือ โครงสร้างหรือการสนับสนุนต่างๆเนี่ยผมเชื่อมั่นว่าทุกคนเติบโตแน่นอนเมื่อเราเติบโต ไปด้วยกันทีมเราก็ต้องเติบโตแน่นอนที่สุดครับ ผมก็คงไม่ทำอะไรถูกไปทั้งหมดแล้วครับ แต่ผมก็อยากรับฟังหรือ feedback ต่างๆจากทุกท่านนะครับ ในฐานะที่เราเป็นผู้ดูแลอย่างน้อยๆเนี่ยเราก็อาจจะคือบางเรื่องเราก็อาจจะไม่รู้ว่าเอ้ยเราทำผิดหรือทำถูกหรือเราทำตรงใจคนหรือไม่นะ ผมคิดว่าการพูดคุยกันการบอกกันว่าเอ้ยแบบนี้เราต้องการแบบนี้ไอ้นี่ไอ้นี่ไม่ถูกหรือนู่นนี่จริงๆผมคิดว่าเรารับฟังเพื่อที่จะปรับปรุงเพื่อให้ทีมของเราเติบโตและไปก้าวไปข้างหน้าได้นะวันนี้ผมขอบคุณทุกท่านจริงๆนะครับด้วยความจริงใจนะครับว่า ขอบคุณน้องณนะขอบคุณเฮียฟลุกที่มาเป็นวิทยากรให้วันนี้เป็นตัวอย่าง ของความสำเร็จนะครับในทีมของเราว่าว่า Innovation เนี่ยก็เป็นหนึ่งเป็น of the Year อันดับหนึ่งได้เหมือนกันก็เป็นความภาคภูมิใจของทีมงานของเรานะครับและที่ขาดไม่ได้ก็คุณพิสนนะครับถึงแม้ยังไงก็ตามนะการดูแลทีมนะก็แกดูแลทุกทีมแหละครับนะในภาคใต้เนี่ยแกก็ดูแลรวมไปถึงภาคอื่นด้วย <laughs> แกไม่ได้ดูแลเฉพาะภาคนี้นะแต่หมายความว่าไม่ว่าอะไรบอกพี่โอเค จะจัดนู่นจัดที่มีคนคนผมเคยจัด open house ที่นี่คนเดียวแกก็ทำให้นะ อ่าคือปกติแล้วถ้าเป็นบริษัทอื่นเนี่ยผมบอกเลยจะจัดงานทั้งทีเนี่ยเฮ้ยไม่ได้นะถ้าจัดทีมเดียวเนี่ยต้องรวมกันหลายทีมนะเบิกงบแต่ละครั้งนี่โคตรยากเลยแต่นี่ผมจัด open house ทุกครั้งนะ ผมไม่ต้องจ่ายตังค์คุณผู้ชมมันจ่ายตังค์ทุกครั้งและก็ไม่ได้แบบแบบเลี้ยงแบบเขาเรียกว่าเหมือนอาหารจานเดียวไง ทุกอย่าง support เต็มที่และไม่ว่าผมจะบอกว่าคุณพิสนผมจะจัด open house ที่นู่นที่นี่แกไม่เคยปฏิเสธผมเลยนะหรือไม่เคยบอกว่าเฮ้ยแต่ละครั้งการจัดเนี่ยพี่ไม่มีงานเลยอะพี่ คือผมก็ไม่เคยได้ยินคำพูดแบบนี้เพราะฉะนั้นอันนี้ที่ผมคิดว่าการสนับสนุน หรือ สิ่งเหล่านี้ที่ผมว่าซัมซุงเนี่ยมีความ แตกต่างแล้วก็มีความเขาเรียกว่าชัดเจนนะครับอันนี้ผมไม่เคยได้ยินเลยนะผมอยู่มาสองสามบริษัทเนี่ยผมก็ค่อนข้างที่จะแบบเรารู้ว่าในฐานะที่เราเป็นผู้นำเนี่ยเอ่อเวลาติดข้อจำกัดบางเรื่องเนี่ยมันคุยโคตรยากเลย แต่ที่นี่เนี่ยทั้งข้างบนนะ หรือทุกอย่างเนี่ยมันสามารถเคลียร์ได้หมดติดขัดอะไรเราสามารถนี่คือผมคิดว่ามันเป็นองค์ประกอบที่ทำให้เราเติบโตได้แน่นอนครับ นั้นก็สุดท้ายผมก็ขอให้ทุกท่านเนี่ย ที่เรียนรู้ไปเหมือนเมื่อกี้อาจารย์รีบเปิดใจเนี่ยผมผมว่าโอเคนะอาจารย์รีบบอกว่าเนี่ยภูเก็ตมีสองมีสองทีมนะสองทีมที่จัดพร้อมกันนะ ผมบอกอาจารย์รีบไม่ได้นะอาจารย์รีบผมผมอ่ะผมนี่ผมจัดครั้งแรก เดี๋ยวของของครั้งแรกนะอาจารย์บอกโอเคอาจารย์มามาช่วย นะครับก็ถือโอกาสนี้ขอบคุณทุกๆคนทั้งอาจารย์รีบคุณพิสนน้องณคุณเอียฟุกและพวกเราทุกคนครับปรบมือครับ โอเคครับ
สุดท้ายค่ะพร้อม
ดี นะครับขอบคุณน้องนะขอบคุณเฮียฟุกเจ้าวิทยากรแล้วก็ขอบคุณพี่น้องทุกคนนะครับ ไม่มีอะไรเริ่มต้นด้วยความสมบูรณ์ถูกไหมครับ ใช่ไหมครับกำแพงเมืองจีนก็ต้องเริ่มจากอิฐก้อนแรกเหมือนกันนะครับ ดังนั้นวันนี้พวกเราก็เริ่มกันละพอถึงเวลาก่อร่างสร้างตัวนะครับ ผมก็ โดยความรู้สึกด้วยเราทำงานด้วยจิตวิญญาณดีกว่า นะครับธุรกิจก็คือธุรกิจ แต่ถ้าธุรกิจแต่ไม่มีหัวใจทำได้ไหมครับ ดังนั้นผมยึดคำว่าหัวใจสำคัญถึงได้ดิวกันทุกวันนี้ผมไม่เคยถามพิธีเลยพิธีรู้แต่พิธีแต่ทำไมไม่ถามเพราะผมรู้ว่าพิธีจะสู้ไหม
สู้
จะสู้ไหม
สู้
ถามว่าอุปสรรคมีไหมโควิด
มี
มีไหมทุกคนมีไหม
มี
วันนั้นน่ะมันอยู่ที่ใครจะรอได้เขาเรียกว่าอะไรจะให้โอกาสมากกว่ากัน เหมือนกับทุกคนน่ะ ลูกค้า ไม่เขาไม่ได้บอกว่าเขาตัดสินใจเลยถูกไหม เราก็ต้องให้โอกาสเขาไง ใช่ป่ะให้โอกาสเช่นกันเราต้องแฟร์พอถูกไหมถูกไหมครับเหมือนกับทีมเราอ่ะ บางคนที่เราพูดแล้วอาจจะไม่เข้าใจเยอะไหม เยอะแยะแต่เราก็ต้องให้โอกาสเขาไหม ให้อันนั้นแหละคือความ ความสำคัญมากกว่า ถ้าวันนั้นเขาเกิดเขา ความรู้สึกเขาเป็นไงครับเขาเขาเขามีคุณค่าสำหรับเราไหม แล้วเราเองล่ะมีคุณค่าสำหรับเขาไหม ตกลงมันวัดเป็นเงินได้ไหมครับ ไม่ได้เข้าใจผมตรงนี้ใช่ไหม ดังนั้นการบริหารทีมหรือการที่จะต้อง อยู่กับคนวิชาคนมันต้องต้องถึงเข้าใจไหม คือจิตเราอ่ะ มันต้องมันต้องมันต้องยกระดับที่จะ ที่จะอะไรครับที่จะเป็นกาวใจเขาได้ที่จะเหนือเขาสักนิดหนึ่งก็ได้คือไม่ได้บอกว่าเหนือในเชิงอิทธิพลนะ คือได้ใจเขาอะเข้าใจคำว่าได้ใจเนาะ พอได้ใจเนี่ยธุรกิจมาไหม มาไหม แม้ว่าวันนี้ล่ะเราจะทำธุรกิจเราได้ประโยชน์แต่ไม่ได้ใจกันมีโอกาสตัดขาดจากกันได้ไหมครับ เยอะแยะไหม เยอะแยะไหม เยอะแยะใช่ไหม วันนี้วันนี้จูบปากกันมีโอกาสยิงกันในอนาคตมีไหมบางคนน่ะแต่ละที่นี่ไม่ใช่ สไตล์ของคนซัมซุงไม่ใช่ เฮียฟุกไปเกาหลี ใจล้วนๆกินเหล้ายังต้องใช้ใจกินเลย ไม่ได้กินธรรมดาถูกป่ะใช่ป่ะกินเหล้าเสร็จใช่ไหมจำได้เฮีย กินเหล้าเสร็จมันต้องมาแต่ละคนพูดอีกพูดอย่างเงี้ย กินไปพูดไปมันต้อง มันรู้เลยว่าเขาอะเทสคนทุกวิถีทางว่า ใครคือใคร คิดว่าเวลาชนเหล้ากันซีโอนั่งนั่งกินเหล้าหรือนั่งดู
กินด้วยครับคุยกันเลย
เขาเหมือนเมา เขาเหมือนเมาแต่ไม่มีเมา
นั่งดู
เห็นไหมเห็นวิชาคนไหม คนล้วนๆไหมวันนี้ที่เราคุยกันวันนี้ไม่ว่าจะเรียนต่างๆที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ยคนล้วนๆไหม คนต้องมีใจไหม ถ้าเรามีใจเรามีพลังไหม ถูกไหมครับวันนี้ เราเพิ่งเริ่มต้น ขอช่วยเรารวมพลังให้ชาว Innovation เนี่ย เป็นแชมป์อะไรสักอย่างซึ่งเฮียฟุกทำให้แล้วผมให้เฮียฟุกหน่อยครับ ถูกไหม เอ้าคนอื่นเซอร์ไพรส์เถ้าแก่มาจากไหนไม่รู้จากวันแรกถึงวันนี้ถูกปะ แต่เฮียฟุกก็ทำเพื่อทีมจริงๆแต่ก็ไม่มี